เพื่อนๆทุกคนพบกับ pia nuch อีกแล้วนะคะ นานแล้วค่ะที่เราไม่ได้เจอกันนะคะ ห่างหายไปนานค่ะ วันนี้เรามานั่งชมจันทร์ไปด้วยกันนะคะ พระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะ เห็น อะไรเขาเรียกเด็กตากผ้าอ้อมและแสงจันทร์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สวยงามค่ะ เรามาชมไปพร้อมๆกันกับ pia nuch ค่ะ ไม่ได้มาทักทายเพื่อนๆนานแล้วค่ะ วันนี้ที่บ้าน pia nuch อากาศดีค่ะ ไม่ร้อนไม่หนาว อุณหภูมิกำลังดีเลยค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ6โมงเย็นนะคะ พระจันทร์กำลังขึ้นค่ะ สวยงามค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะ มาชมบรรยากาศไปด้วยกันเลยค่ะ สวยงามค่ะ แน่ โอ้ว้าว ไม่เอาลูก เสียงดัง โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา เสียงดัง เสียงดัง ไม่เอา เสียงดังค่ะ ตอนนี้6โมงเย็นบ้าน pia nuch ก็จะมืดเร็วค่ะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ฤดูออทัมนะคะ กำลังจะเข้าฝน หน้าฝน ฝนตกตลอดค่ะ ช่วงเปลี่ยนฤดูเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว รอบๆบ้าน pia nuch น้ำท่วมหมดเลยค่ะ ถนนถูกตัดขาดหมดเลยนะคะ และตอนนี้ช่วงนี้น้ำก็ยังท่วมอยู่ค่ะ แต่บ้าน pia nuch ไม่ท่วมค่ะ รอบๆค่ะ โดนตัดขาดค่ะ โดนตัดขาดจากโลกภายนอกค่ะ ไม่ โอ้ ไม่เอา ไม่ โอ้ ไม่เสียงดัง เอาอะไร เห็นอะไร นกหรือว่าแกงกะโหล โอ้ นกหรือแกงกะโหล โอ้ ฝั่งนี้บรรยากาศดีค่ะ ส่วนฝั่งขวามือนะคะ ว้าว ฝนก็กำลังมา Good afternoon, listen. Thank you for coming, my friend. Hello, hello. Thank you, listen. Yeah. No. No. Don't make a noise. No, don't make a noise. It's noisy. No. ไม่เอาลูก อุ้ย No, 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 no. <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมแสงจันทร์ด้วยกันค่ะ น้อง น้องเด็กอะไร น้องเด็กอะไร โอ้ไปค่ะ มานี่มานี่มานี่น้อยไอ้เหี้ย เอาไป Go have a look. Go have a look. ไม่รู้เห่าอะไรค่ะ สงสัยจะเห็นแกงกะรู Maybe she see the kangaroo walk past here. That's why she bark. Good afternoon, Gordon. Thank you for coming, friend. Don't forget to the subscribe to me too. Thank you so much. Now the sky and the moon very very beautiful. อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณกิติกุล อยู่ประเทศออสเตรเลียนะคะ อยู่ออสเตรเลียค่ะ ตอนนี้ก็6 โมงเย็นนะคะ พระจันทร์กำลังขึ้นสวยงามค่ะ ท้องฟ้าก็กำลังสวยเลยเนาะ ขอบคุณนะคะ คุณกิติกุล ขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนค่ะ Don't forget to pay the thumb up to me too. Thank you. อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะคะ ฝั่งนี้นะคะกำลังมีแสงจันทร์แต่ฝั่งอีกด้านหนึ่งฝนกำลังเริ่มมาค่ะ เดี๋ยว pia nuch แพนให้ดูนะคะ ฝนกำลังมานั่นค่ะ มืดเลยค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็น้ำท่วมค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังท่วมอยู่นะคะ ถูกตัด <laughs> ขาดจากโลกภายนอกค่ะ ถนนปิดหมดเลยค่ะ ฝนกำลังมาแต่ว่าทางนี้ก็บรรยากาศสวยงามค่ะ บรรยากาศสวยงามนะคะเนี่ยพระจันทร์กำลังอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะคะ อาจจะมองเห็นไม่ชัดค่ะ เว้าเป็น ข้อยคนอีสานเดะล่ะ ข้อยคนขอนแก่น เฮ็ดหยังสิเว้าบ่เป็น เป็นแหละเนาะ แล้วเจ้าเป็นคนบ้านใดล่ะ ป้านุชเป็นคนขอนแก่นเด้ ได้ค่ะ พูดได้ค่ะ โอ๊ยคล่องเลย ภาษาบ้านเกิดเนาะ ภาษาอีสานเนาะ เรื่องหยังสิเว้าบ่ได้ อยู่นี่ก็มีแต่คนอีสานหลายๆ ก็เว้าอีสานล่ะเนาะ เก่งกว่าภาษาอังกฤษอีก ภาษาอีสานนั่นน่ะ ภาษาอังกฤษยังบ่เก่งเท่าภาษาอีสานเลย เว้าภาษาอังกฤษตกลาวอะ เจ้าเคยฟังบ่ล่ะ ภาษาอังกฤษตกลาวเด้ เจ้าเคยฟังบ่ ขอนแก่นเป็นหยังล่ะ <laughs> ขอนแก่นเป็นหยัง เป็นหยังจึงมีปัญหา บ่ได้ติดตาม บ่ได้ติดตามข่าวเด้ อยู่นี่ อยู่นี่บ่ค่อยได้ติดตามข่าว อ๋อ แล้วคุณกิตติคุณเป็นคนจังหวัดไหนล่ะคะ คุณกิตติคุณเป็นคนจังหวัดไหนคะ ป้านุชเป็นคนขอนแก่นค่ะ พูดอีสานได้ค่ะ อ๋อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ใช่ ติดตามป้านุชนะ ป้านุชพาไปเที่ยวรอบออสเตรเลียนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้ไปเพราะว่าน้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมเลยไม่ได้ออกไปไหนค่ะ สบายดีค่ะ สบายดีหลายๆค่ะ สบายดี อยู่นี่สบายดีค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ คุณกิติคุณที่แวะมาเยี่ยมเยียนค่ะ อย่าลืมมาทุกวันที่ป้านุชไลฟ์นะคะ คุณกิติคุณ ป้านุชก็จะไปจังหวัดต่างๆ เพื่อไปนอกๆเมืองอ่ะ ป้านุชอยู่ Outback ค่ะ อยู่บ้านชนบทของออสเตรเลียนะคะ เข้าไปดูในคลิปได้เลยค่ะ อ๋อ อยู่สกลนคร อ๋อ ก็ไม่ไกลกันค่ะ อ๋อเนาะ บ่ไกลกันเนาะ ขอนแก่นสกลนครก็บ่ไกลกันเนาะ เคยไปค่ะ สกลนครเคยไปค่ะ เคยไปวัด หลวงตา ชื่อหลวงตาอะไรจำ สกลนครค่ะ เคยไปทัวร์วัดป่าค่ะ ใช่ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาพูดคุยค่ะ คุณกิตติคุณขอบคุณมากๆค่ะ ชมพระจันทร์จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ ใช่ จะเห็นเป็นแค่ลางๆค่ะ อยู่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ข้อยอยู่จังหวัดขอนแก่น อยู่อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น รู้จักบ่ คุณกิตติคุณรู้จักบ่คะ คือสิเคยไปอยู่เนาะ เขื่อนอุบลรัตน์น่ะเนาะ จ้า ป้านุชอยู่เขื่อนอุบลรัตน์ อยู่จังหวัดขอนแก่นค่ะ นี่ค่ะ ก็มีองครักษ์เนี่ยเห็นไหมคะ มันนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆค่ะ สวัสดีค่ะ บอม อ่ะ แน่แน่สวัสดีค่ะบอม <laughs> สวัสดีจ้า ห่างหายไปนาน พี่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์มาซะหลายเพลาเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีค่ะบอม อ๋อ เคยไปแต่ธาตุพนมอ๋อธาตุพนมก็เคยไปค่ะ สวัสดีค่ะบอม บ้านเราก็เท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้6 โมงบ้านเราก็บ่าย 3 โมงเนาะ อีกชั่วโมงนึงก็กลับบ้านได้แล้วนะบอมเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะสำหรับหัวใจรัวๆนะคะ น่ะ ไม่เอา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวยายเสร็จแล้วก็ไป โอเค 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 เดี๋ยวยายเสร็จแล้วก็ไปกินข้าว โอเค โอเคไหม โอเคไหม โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วไปกินข้าว โอ้ โอเค โอเค ใช่ บ่าย 3 โมง เพราะตอนนี้ห่างกัน 3 ชั่วโมงแล้ว เพราะเพิ่งเปลี่ยนเวลาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตอนนั้น 4 ชั่วโมงเนาะ ตอนนี้เราจะห่างกัน 3 ชั่วโมง คืออะไรคะ ต่ออายุเท่าไหร่ครับ <chuckles> ไม่เข้าใจค่ะ เพราะตอนนี้เราจะห่างกัน 3 ชั่วโมง ที่นี่ก็ 6 โมงเย็น หลายวันแล้วที่พี่นุชไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ไลฟ์ เพราะมัวแต่ยุ่งยุ่งวุ่นวายกับสุขภาพของตัวเอง แต่ตอนนี้โอเคแล้วค่ะ สบาย กลับมาเหมือนเดิม ขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆนะคะ ใช่ อีกชั่วโมงหนึ่งก็กลับบ้านได้เนาะ อีกชั่วโมงหนึ่งก็กลับไปพักผ่อนได้ ตอนนี้ก็ พี่นุชก็เกือบถึงเวลาอาหารเย็น เลยมานั่งชมบรรยากาศหน่อยนึง อากาศสบายๆไม่ร้อน อืม อ้าวทำไม อะไร โอ้ Don't make a noise. Don't make a noise. No noisy. Don't make. ฮะ ค่ะ โอเคค่ะ สุขภาพโอเค สุขภาพโอเคค่ะ <chuckles> แต่ว่าเราก็ต้องไป เนี่ย พี่นุชนัดอีกเดือนหน้าเขาให้ไปติดตามผล เพราะว่ามันมีเม็ดเหมือนตุ่มสิวตุ่มอะไรอย่างเงี้ยข้างในค่ะ เขาคงจะใช้ เขาบอกเขาจะใช้อะไรแบบเย็นๆน่ะฉีดเข้าไปอ่ะ อาทิตย์หน้า เดือนหน้าเนี่ยพี่ก็ต้องไปตามผลอีกค่ะ เพราะว่ามันเนาะมันอยู่ข้างในเนาะแต่หมอเขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นอันตราย มันจะเป็นเหมือนซีสต์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งข้างใน ก็คือใช้ความเย็นฉีดเข้าไป แต่พี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน อาสงเออนั่นแหละก็อาจจะค่ะ นั่นแหละค่ะเขาบอกว่ามันมีเล็กๆๆอยู่ ตรงลำไส้น่ะเขาบอกงี้เนาะ แต่ว่าทุกอย่างแต่ ไอ้ใน report ที่เขาให้เรานะมันก็บอกว่าปกติ แต่เขาก็ให้เราไปตามผลอีกว่ามันมีเนี่ยๆอยู่เนี่ยเขาจะทำจะรักษายังไงแต่ในนั้นเขาก็บอกว่าน่าจะฉีด เหมือนน่ะฉีดเขาบอกเขาฉีดอะไรความเย็นเข้าไปอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นั่นแหละค่ะ ก็งั้นแหละขอบคุณมากนะคะโบมพี่นุชยุงมันเริ่มกัดแล้วค่ะ ขอลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะยุงเริ่มมาแล้วค่ะขอบคุณมากๆค่ะโบม ใช่ไหมอ๋อมันอยู่ข้างในเนาะ นั่นแหละนั่นแหละเขาบอกค่ะ ก็คงจะต้องเนี่ยอีกเดี๋ยวอีก ต้นเดือนหน้าค่ะเนี่ย book แล้วต้นเดือนหน้าก็ไปเจอเขาอีกค่ะก็คงงั้นขอบคุณมากนะคะยุงกำลังเริ่มทำงานแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะโบมสวัสดีค่ะขอบคุณคุณกิตติกุล thank you listen ขอบคุณมากนะคะโบมแล้วเจอกันใหม่จ้ะสวัสดีค่ะ